สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศฝนตกนะคะ วันนี้ออกขับรถนะไปทำธุระนะคะ ก็จะนั่งอ่าให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศของช่วงนี้นะคะ ฝนตกได้ทุกวันนะคะ ฝนตกตลอดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็อ่านั่งรถไม่เปียกแน่นอนนะคะ <laughs> ไม่เปียกแน่นอนนะคะ นี่คือบรรยากาศของฮอลแลนด์ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงใบไม้ผลิแล้วนะคะ ก็ดูต้นไม้ก็ดูเก๋เก๋ไก่นะคะ ดูแล้วดูสวยงามธรรมชาตินะคะ หน้าร้อนก็สวยอีกแบบหนึ่ง หน้าหนาวก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เนี่ยเราก็เอาบรรยากาศช่วงหน้าฝนให้ทุกคนรับชมนะคะ ก็จะเข้าคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็ที่ฮอลแลนด์อาจจะไม่มีนะ snow นะคะ เพราะว่าทุกปีก็ไม่เคยมีนะคะ ก็มีเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ถึงกับว่าเอ่อเยอะนะคะ บางทีบางครั้งบางแต่ละปีนะคะ บางครั้งก็สามารถทำบาร์บีคิวข้างนอกได้นะคะ มันเป็นคริสต์มาสแต่ว่ามันต้องเป็นน้ำแข็งใช่ไหมคะ แต่บางครั้งบางปีนะคะ เราสามารถทำบาร์บีคิวข้างนอกได้เลยนะคะ คืออากาศดีมากนะคะ เป็นช่วงอ่ายี่ห้ายี่หกอ่า December นะคะ เดือนธันวานั่นเองนะคะ ก็เป็นช่วงคริสต์มาส Happy New Year ใช่ไหมคะ แต่บางครั้งรู้สึกว่ามีอากาศดีมากนะคะ แล้วสามารถทำบาร์บีคิวอยู่ข้างนอกได้นะคะ มันต้องเป็นช่วงหน้าหน้าหนาวจริงๆใช่ไหมคะ ช่วงนี้ แต่ว่าบางรู้สึกว่าบางปีก็โอ้โฮทำบาร์บีคิวข้างนอกได้เลยนะคะ ปาร์ตีได้ข้างนอกนะคะ ก็เขาบอกว่านี่แหละคือชีวิตของอ่าอ่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนาะว่าธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติน่ะ เปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อนะคะ ก็บ้านเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ จากร้อนมาเป็นหนาวได้นะคะ แต่ก็นานหน่อยแต่ว่าก็เชียงใหม่ก็เชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ยก็อ่ามีอากาศอ่าเย็นนะคะ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มเย็นขึ้นแล้วนะคะ ที่อ่าเชียงใหม่เชียงรายนะคะมันก็เป็นช่วงที่ปีใหม่ด้วยนะคะ ช่วงธันวามกรานะคะ แต่ทางภาคใต้นะคะ ฝนจะตกเยอะนะคะ ฝนจะตกหนักทางใต้นะคะ ก็เป็นฤดูนะคะ ฤดูของใบไม้ผลิทางนี้ก็จะแบบนี้นะคะ ดูต้นไม้ก็จะแปลกๆ แต่ว่ามันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะนี่เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักเก๋ๆนะคะ ก็ให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศแบบอ่าบรรยากาศขับรถเอ่อเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก สวยงามมาก ชมบรรยากาศสองข้างทาง <laughs> นะคะ เป็นบรรยากาศง่ายๆเรียบๆนะคะ ที่ที่ฮอลแลนด์นะคะ จะไม่มีภูเขานะคะ ไม่มีภูเขานะคะ เพราะเป็นพื้นที่เรียบนะคะ คือราบราบราบนะคะ จะไม่เหมือนที่แถวเอ่อพวก อ่าแถวโนเวย์แถว ทางนู้นนะคะ จะมี หิมะมีเขาพวกนั้นนะคะ แต่ที่ฮอลแลนด์ไม่มีนะคะ ที่ฮอลแลนด์จะเป็นอ่า เป็นที่ราบ แต่ว่าเขาจะมีทะเลนะคะ ที่ฮอลแลนด์ ทะเลสวยงามมาก เป็นพื้นที่ที่ ท่องเที่ยว แต่เราก็ไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะคะ เราอยู่แบบแต่เราไม่เคยเที่ยวนะคะ เราเป็นคนที่ไม่ชอบเที่ยวนะคะ คือออกห่างจากจากตัวบ้านที่ไปอยู่เดือนอัมสเตอร์ดัมก็ประมาณสักร้อยกว่าร้อยเกือบเกือบร้อยร้อยร้อยหกสิบกิโลเมตรนะคะ ออกจากโซนบ้านไป อัมสเตอร์ดัมนะคะ แล้วก็ประมาณถ้าไปโรตเทอร์ดัมก็ประมาณสักอ่าเจ็ดสิบแปดสิบกิโลเมตรนะคะ ก็ใกล้มาอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราอยู่อีกนอกเมืองอยู่นอกเมืองใช่ไหมเห็นเห็นไหมคะที่ที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็คือเขาสามารถทำปลูกมันช่วงหน้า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 ร้อนนะคะ จะปลูกมันปลูกหัวหอม ปลูกแครอทปลูกข้าวโพดให้วัวประมาณนี้นะคะ นะคะถ้าอยู่ในอ่าตัวจังตัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็ก็ไม่สามารถจะมีอ่าการ เอ่อ ทำอะไรได้นะคะ มันก็จะเป็นในเมืองนะคะ เหมือนเหมือนกรุงเทพอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ที่เราอยู่เนี่ยคือสามารถทำ ปลูกพืชผักสวนครัวได้นะคะ พูดก็ไม่ค่อยจะชัด <laughs> เออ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 ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ติดไฟแดงแน่เลยตรงนี้ ตรงนี้ติดไฟแดงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ผ่านมาสี่ห้าไฟแดงนะคะเพิ่งจะมาติดเอาตรงนี้นะคะ นี่ เป็นอะไรที่ดูแล้วแบบ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติแบบง่ายๆนะคะ บรรยากาศสวยงามมาก ขับรถชมวิวนะคะ ชมวิวนะคะ ก่อนจะถึงที่ที่จุดหมายปลายทางแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะ รู้สึกว่าแดดจะมาแล้วนะคะ แดดจะมาด้วยแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะมีแดดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้หวังพึ่งแดดนะคะ ไม่ชอบแดดนะคะ สองข้างทางดูสวยงามมาก แบบธรรมชาติ เห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมดูคลิปให้เจ้าบ้านด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ